ขึ้นต้นมะขามหวานครับสูงขนาด
ไม่สูง
โน่นอยู่ปลายยอดตาโน่น ถูกไหม มะขามหวานเป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่ออกลูกปีละครั้งนะวิธีที่จะเก็บเอามะขามหวานไว้ให้กินได้นานที่สุดก็คือคัดเอามะขามที่มันสุกแล้วก็สะอาดนะแกะเอาเปลือกออกนำไปนึ่งเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อและทำให้ มะขามหวานนั้นมันฉ่ำแล้วก็กินได้ง่ายนะเสร็จแล้วในขณะที่ยังร้อนๆอยู่เราก็แยกใส่ถุงพลาสติกเป็นถุงเล็กๆนะก็กะขนาดให้เราพอกินได้ถุงหนึ่ง ในหนึ่งมื้อหรือว่าหนึ่งวันนะแล้วก็ปิดปากถุงด้วยยางรัดนะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็จะสามารถมีมะขามหวานเก็บไว้ได้กินนานๆนะ เขย่าเลย สุกก็ เขย่าเลยอันที่สุกมันก็จะลง ถูกไหม ลูกระวังโดนหัว ระวังโดนหัว
เอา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 
เอาอีก
ขโมย
ระวังหัว มะขามหวานตัวนี้เป็นพันธุ์ดีมาจากเพชรบูรณ์นะปลูกมาเมื่อ หลายสิบปีแล้วนะคนปลูกก็ตายไปแล้วนะตอนนี้มาถึงรุ่นลูกนะลูกก็ไม่กินมะขามหวานนะ ก็เลยการหรือว่าฆ่ามะขามหวานต้นนี้ทิ้งนะ ก็ออกลูกเยอะอยู่นะในแต่ละปีนะ
แม่ขาไม่เอากินกินแต่น้ำพริกอ่ะ
กิ่งน้อยนึงก็มีเลย
นี่ทุกคนนี่ เจนหนึ่งชุกที
หมดแล้วยัง สุกอยู่ อันนี้เป็นเชื้อราโดนน้ำฝน
ติดตามสักปีนะ
อันนี้ดิบ
เขาก็มาเอากันเลย
เออนี่ดี เพดี
ไม่รู้
เออปีเลอร์เขายังมาเอาอยู่นี่หว่า
อืมได้ละ
โอ้เน่า
มีดิบตัว อันนี้ดิบ อันนี้นกกินไปแล้ว เอออันนี้สุก
อันนี้เน่า โอ้
โอ้เน่า ดีไหม
อันนี้มดเข้า
มดข้าว อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อันนี้เป็นโรค
เอออันนี้ใช้ได้
อันนี้เป็นหยังกับแบบนี้
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกของห้องมะขามเกิ้ม อันนี้อร่อยอ่ะลองลองชิม เป็นไง
อืม
ผมแง่ได้ลงแล้วเนี่ย
อร่อย
ขึ้นได้ลงได้แล้วเว้ย
อ่าลงมา
มะขามเค็ม เอ้ยลง คุ้มจริงเอ้ย
อ่าลงมา
หมดเต็มเลยอะ
นี่มะขามเนี่ยลูกมะขามเกิ้ม
มะขามเค็ม
ไงอร่อยไหม เดี๋ยวดูดิมะขามเกิ้ม
อันนี้ใกล้สุกแล้ว
อืมอย่างเงี้ยหวานคลิปนี้ก็นำเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเป็นจัดนักนะฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะ KLEDLUB ก็เป็นช่อง YouTube ที่ครบทุกมิติในการใช้ชีวิตนะก็จะท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์ในโลกกว้างนะก็ เที่ยวให้หลายๆประเทศปีนี้ผมอายุ หกสิบสอง แล้วนะ ก็เที่ยวไปยังประเทศที่อยู่ไกลๆหรือว่าเที่ยวได้อย่าง ยากลำบากก่อนนะพออายุมากกว่านี้ก็จะเที่ยวประเทศที่มันอยู่ใกล้บ้านหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะ ความรู้ในหลายๆอย่างก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชมให้ครบทุกมิติในการใช้ชีวิตของมนุษย์นะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเต้าอี้ก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ